มาค่ะเพื่อนๆ ผัดกะเพราปลาไหลกันค่ะ รอทานนะคะ อีกแป๊บหนึ่งจ้า น้ำมันร้อนแล้ว ก็ใส่พริกกับกระเทียมเลยนะคะ พริกกระเทียม โขลก พอพริกกระเทียมหอมแล้วได้ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ ใส่พระเอกเลยจ้า พระเอกของเรา ปลาไหลนะคะเพื่อนๆ รอกินนะคะ ใส่ไปเลยจ้า แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อ หาเองจ้า ตัวใหญ่มาก สูตรเด็ดจ้า น้ำล้างครกไปเลย รอให้เดือดแป๊บหนึ่งจ้า ตัวใหญ่มากเลยรอกินนะคะ เพื่อนๆได้อะไรกินคะ มาเด้อจ้า มาเด้อกินน้ำกันจ้า ตัวใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ รอให้เดือดก่อนนะคะ ตัวเดียวนะคะเนี่ย ตัวเดียวแต่ตัวใหญ่มาก อยากจะรู้ว่าใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มาก ใหญ่เท่า เกือบเท่าช้อนวงกลม ใช้เวลาหน่อยนะคะ เขาตัวใหญ่ อีกแป๊บหนึ่งจ้า ถ่ากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ถ่ากินนำกันจ้า ได้ที่แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงจ้า ฝาเขียวนะคะ ซอสหอยจ้า ผงนัวจ้า ตามชอบเลย หอมมากค่ะ ปรุงรสเสร็จแล้วก็ชิมเลยนะคะ แซ่บมากค่ะ ผัดกะเพรา เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน แซ่บนัวจ้าแซ่บนัว พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟมาเด้อจ้ามาเด้อเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทานด้วยกันนะคะ